แฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ถึงเวลาอันสมควรครับวันนี้ก็วันที่สิบสี่ ใกล้มือใกล้เว้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ กับสิมาหย่อโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งของคนนอนป่าครับ กระแสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกำลังปัง รูปแบบแนวทางเอาง่ายๆว่าทางช่องมาถ่ายทำ งวดที่ผ่านมาเขาหนึ่งเจ็ดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกินเต็มมาตลอดสี่งวดหางวดแล้ว ก่อนทั้งทีมงานจะเข้ามาเนาะ เพราะว่าทีมงานแต่ก่อนก็มาถ่ายทำอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าทิ้งช่วงไป หลังจากช่วงจังหวะที่ทั้งทีมงานทิ้งช่วงไปแนวทางเพิ่นจะเข้ามาเงามาเลยพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็เลยมาถ่ายทำก็ได้ที่หนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหย่อใส่โค้งสุดท้ายหลายคนหลายคนว่าแอดเอ้ยอย่าลืมเด้อ ไปตามโค้งสุดท้ายของคนนอนป่าให้แน่ เป็นหยังคือเอิ้นคนนอนป่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศในบ้านในมันไฮ่ไฮ่นา บ้านไฮ่นาสวนครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเอาเอาง่ายๆว่าชนชนบทล่ะ การเป็นอยู่จะ ง่ายๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ หากินน้ำบานน้ำซองครับอู้ยปลาใหญ่ไหมพี่น้องคุณ นี่แหละมันอุดมสมบูรณ์นั่นนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี อุดมสมบูรณ์นั่นนี่แหละ ในน้ำกับปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆในหน้ากับเจ้าน้อยกับว่าปลูกข้าว ไก่มือไก่เว้นเลยเจ้าน้อยก็ว่าเดือนหกแล้วเด้พี่น้อง เจ้าน้อยก็ทำการ ปลูกข้าว กูลางคนก็หยอดเอา ทั้งแอดเองก็สิหยอดเอาขึ้น กันละปีนี้ก็ได้ ปีที่ผ่านมาโอ้ยเมื่อยหลายพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้พี่น้องหน้าที่คือหน้าที่ คันบ่เฮ็ดก็สิบ่มีกินเด้ อ่ะนะ รูปแบบแนวทางคนนอนป่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโอ้สุดท้ายสิออกมาลักษณะแนวใด ก็สิพาแฟนคลับแฟนช่องไปบอกไปจานำเพิ่นพายางเพิ่น เบิ่ง ชมสวนไปสักก่อนพี่น้องเนาะ น้ำท่า อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ปลูกผักปลูกหญ้านี่สบายพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าสบาย ผู้อยู่ทางไกลก็สิคนฮอดบ้านห้อมห้อมหมู่นี้เนาะเห็นสภาพแนวนี้เนาะ เห็นไทยไปให้พี่น้องเบิ่งทางไกลเนาะ โอ้ยขึ้นฮอดบ้านเด้สิว่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคนนอนป่าต่องวดมาอยู่ที่ เก้าห้าบ่ห้าเก้า เดี๋ยวอาจจะเอาแนวทางให้เบิ่งว่าเป็นต่องวดชุดต่องวดเป็นตอนในตัวใดมาเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งย้อนหลังครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่ามื้อนี้ไปกับพี่เปาไปเบ้าไปจากกับคุณนอนป่าครับ เป็นไอชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่คนนอนป่าต่องวดมากมีแปดเก้าห้าเนาะ แปดห้าเก้าห้าเก้าแปดตัวกันอยู่ที่เจ็ดหกระหว่างเจ็ดเก้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางชุดสองวัดของเพิ่นมื้อนี้สิไปบอกไปจากกับเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีหยังเพิ่มเติมบ่เนาะพี่น้องเนาะหยอดใส่โค้งสุดท้ายโอ้เขาเจ้าให้มานำหลายหลายพี่น้องเขาเจ้าว่าอย่าลืมเด้อแอดก่อนมื้อหวยออกไปนำให้ข่อยแหน่เด้อกับมานำให้ก่อนมื้อหวยออกสองมื้อนี่เป็นชุดต่องวดครับมื้อนี้โค้งสุดท้ายสิฟันมาตัวใดไปตามไปบอกไปจ่ายครับคนนอนป่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยกระแสมาแห้งกระแสมาแห้งหลายคนเบิ่งบ่หน่อยแล้วก็คนให้มานำก็บ่หน่อย
อืม อืม
โค้งสุดท้ายหย่อใส่โค้งสุดท้ายนักปัดเลยพี่น้องว่าสิออกมาแบบใดบ่อย่างนี้ว่าฝันเพิ่มเติมติ
ฝันเกี่ยวกับเจ้าของนั่นแหละ
เออ
แต่ก็เกี่ยวกับเจ้าของกับผู้เฒ่ามันก็จะวนเวียนอยู่หม้องเก่าเนี่ย
อืม
แต่เก่าเป็นจั่งซี้เลขตัวที่ว่านั่นมันก็ไปติดกับเลขดังอีกเนาะ
มันบ่นั่นดอกมันมันมันเล็บไปคนละทางมันแล้วแต่ของไปของมัน
อืม
ดังบ่เกี่ยวว่าแต่ถอยออกของเฮาจังซี่มันก็ของเฮามันก็ลงไปก่อนหมู่นั่นวะลงไปตั้งแต่พุ่นหลังห้อยออกฝันตัวใดก็มื้อนั้นให้ไป
เมื่อนั้นให้แปดเก้าห้า
เออแม่น
เออแปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
แม่นครับ
แล้วมาฝันอิหยังก็
ฝันแต่ได้หาปลาหาหยังอยู่นี่แหละแต่ปลาแต่บ่ปลาก็ไก่อยู่จั่งซั้น
เฮ้ยบ่แม่นสิมาวนอยู่นำตัวนี้บ่
แม่นครับบ่แปดกับเก้าแล้วมาต้องมาแน่นอน
เออ
แปดกับเก้าจั่งใดก็แปดกับเก้านี่
บ่เก้ากับแปด <laughs> เออ
แม่น ญาติแล่นนำญาติแล่นนำคืองวดเมื่อกี้นี่อยู่
เล่นน้ำนั่นเด้
ตัวที่ว่าเล่นมักคักๆแต่มันไปออกตัวกัน
เออ
ย่านแปดศูนย์กับเก้าศูนย์ไปซั่นเด้อยู่นี่
เออ
นี่ล่ะ
มีเพิ่มเข้ามาติ
ครับเพิ่มเข้ามาก็สิแปดศูนย์เก้าศูนย์สองตัวเท่านั้นตัว
อืม
ก็เพิ่ม
อืมชุดแนวทางสิต้องวดมากับแปดเก้าห้า
แม่นครับ
แล้วก็มาฝัน ไปใช้ฝันเห็นแต่ป่าติ
เห็นแต่ปลาปลากับผู้เฒ่าจะอยู่จั่งซั้น
ไอ้ยะเอ้ยก็บ่สิบ่วงแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยบ่พี่น้องแม่นบ่มันมีเก้าแปดเด้
เก้าแปดเด้เก้าแปดนี่
มักบ่
เก้าแปดนี่บ่บ่ได้คิดถึงตัวนั้นคิดถึงแปดห้ากับเก้าห้ามากกว่า
แปดห้าเก้าห้านี่ล่ะติ
แม่นครับ
อืม
คิดกับแปดห้าเก้าห้า
มันอยู่นี่แหละพี่น้องมันบ่ใส่ดอกแล้ววะสองตัววงอยู่นี่แหละกันเก้าศูนย์บ่เพิ่มเข้ามา
แปดศูนย์เก้าศูนย์
แปดศูนย์เก้าศูนย์ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มนะพี่น้องเด้อเพิ่ม
แม่นครับสองตัวเพิ่มแปดศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้น
ว่าแนวทางของเพิ่นยังอยู่หม่องเก่าฝันเห็นแต่ป่ากับผู้เฒ่า
แม่น
ฝันว่าได้ป่าบ่หรือจังไดได้บ่หรือจังได
ฝันว่าว่านแหไหม
เออ
ว่านแหไป ไปจังได๋บ่หว่านแหน้ำหน่อยๆดึงขึ้นมาปลาเต็มอยู่จังซี่นะ
ว้ายได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
ปลาเต็มเลย
ได้แล้วคันแนวน่ะปลาเต็มแหเลยติ
แม่นครับ
อืมไปหว่านไปหว่านแห
แม่น
แหก็หาอยู่เด้พี่น้องเนาะ
ครับ
ปลาก็แปดปลาแปดแปดห้าห้าแปดสิบ่หนีไปไสดอกพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยเขาตัววงเพิ่นแล้วล่ะตัววงเพิ่นก็วงให้อยู่ที่
มื้อมื้อต่อมาก็ว่าฝันเกี่ยวกับบ้านเจ้าของ
เออ
บ้านที่อยู่พู้นทางพู้นบ้านเลขที่แปดสิบห้าวนแต่อยู่หั้น
เออ
ก็วนแล้ววนอีกฝัน
ว้ายบ่แม่นสิสามตัวแตกพุ่นบ่เนาะพี่น้องงวดนี้
จั่งว่า
บ่แน่เด้แม่นบ่
บ่แน่
เป็นไปได้เบิดเด้พี่น้อง
เป็นไปได้เบิด
เลขระวังแล้วนี่บ่ธรรมดาเด้อ
แต่ที่แน่ๆนี่บ่แปดกับเก้าล่ะต้องมาตัวหนึ่งแน่นอนล่ะ
เออถ้า
จับใส่เอา
ถ้าผู้ใดมักวิ่ง
แม่นครับถ้าผู้ใดมักวิ่ง
ถ้าผู้ใดมักวิ่งวิ่งแปดกับเก้า
แม่น
อืม
แต่มักวิ่งนี่เน้นเก้า
เน้นที่เก้า
เน้นที่เก้าตัวเดียว
เน้น อืมวิ่งเก้าตัวเดียวโคโล
แม่น
ถ้าผู้ใดมักบ่ต้องไปคิดหลายว่ามันสิออกตัวไหนติ
แม่น
วิ่งเก้าตัวเดียวโคโลเลย
แม่นครับ
อืมพี่น้องมั่นใจอยู่ที่เก้ากับเก้าห้าแปดเก้าห้าก็อยู่นี่แล้วมันก็ถาวิ่งบนมันก็ได้ไปเลยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมันไปได้ข้างบนข้างล่างได้เก้านี่แม่นบ่
แม่นครับ เก้าไปทั้งบนทั้งล่าง
ถ้าผู้ใดมักวิ่งวิ่งเก้าแม่นบ่
แม่น
เลขระวังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นมักที่สุดก็คือตอนนี้ก็อยู่ที่เอาง่ายๆว่ามันบ่หนีตัวเก่าดอกเนาะ
บ่หนีดอกบ่แปดห้าก็เก้าห้าสองตัวใดสิมา
ไอ้หยา
แต่ตัวระวังนี่ที่สอดแทรกมาคือแปดศูนย์กับเก้าศูนย์นี่ล่ะ
นี่ล่ะไม่ต้องระวังระวัง
นี่ล่ะตัวสอดแทรกตัวสอดแทรก
งวดว่าของออกตัวสอดแทรกเต็มๆเลยหนึ่งเจ็ด
อืม
<laughs> วันนี้ก็ตัวสอดแทรกกันอยู่ที่แปดศูนย์กับเก้าศูนย์
แม่นครับ
อืมอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มานำให้แล้วล่ะแล้วครูเขาลุงครูลังคนเขาขึ้นหอดไปนำให้เด้อแอดก่อนหาหวยออกจากสองมือแน่ว่าสัตว์วันนี้ก็วันที่สิบสี่เลยดิเนาะ
แม่นครับ
สิบสี่สิบห้าสิบหกอีกสองวันอีกมือเดียวมือที่สองก็ซื้อได้ละพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใดสิไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปก่อนก็ได้แนวทางก็ยังอยู่หม่องเก่าเพียงเพิ่มเข้ามาแปดศูนย์กับเก้าศูนย์แม่นบ่
ครับ
ถ้าผู้ใดมักวิ่งวิ่งไปที่เก้าแปดกับเก้ามักเก้าหลายกว่าจิ
แปดกับเก้า
อืม
ผมว่ามักเก้า
อืมมันมักอยู่เก้าน้อง เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะ
แปดก็มัก
แปดก็
มักคือกันแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเลือกตัวใดถ้าให้เลือกตัวสองตัวนี่
ทีมพีสไดน้อง
เออทิ่มพี่เสียดายน้อง
อืมมาทั้งแปดมาทั้งเก้ามันจะกอดข้ออำหล่อมเพิ่นมีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นมีชุดของเก้าแปดอยู่แอดเองได้เขียนไว้อยู่เดี๋ยวอยู่ใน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 ชุดของเพิ่นนี่กันพี่น้องแล้วที่พี่น้องมักเก้าแปดพี่น้องก็ไปพิจารณาเอาเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้อง เอฟ ซี หยอใส่โค้งสุดท้ายมื้อนี้เดี๋ยวสามีจะไหนสิแจ้งข่าวด่วนก่อนมือหวยออกเนาะ มือหวยออกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอามื้อนี้สิขอบคุณขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งคนนอนป่าครับพี่น้องแอดเองมานำให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อตามสัญญาแหละครับพี่น้อง มาตามตัวเลขแนวทางคนนอนป่ายังอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพิ่มเติมมาเพียงแต่ว่าฝันเพิ่นได้ปลาหลายหลายพี่น้อง หว่านแหลงไป ปลาเต็มแหเลย เพิ่นก็เลยบ่ถิ่มแปดห้าเก้าห้า สามตัวพี่น้อง เอฟ ซี บ่แน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน คนนอนป่าไข่แตกสามตัวเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ วันนี้ก็แปดเก้าห้า คนเรามันคือเขาเลขดังเลยแล้วมันก็ดังอยู่แล้วแหล้วพี่น้อง เอฟ ซี เก้าห้ามันดังอยู่เบิดปี มันมันบ่ออกมันก็ดังไปก่อนรูปแบบแนวทางชุดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชุดเน้น อยู่ที่แปดห้าเก้าห้าตัวหน้าหน้าสอดแทรกคือเราบอกแหละครับอยู่ที่แปดศูนย์และเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ หาโชคหาหมาน งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนหลายคนไปนำเรือแอดไปนำเรือโทษนำแอดอยู่เพื่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี มือนี้ก็มาหอดจอดถึง เดี๋ยวเราได้จากกันพอดีครับช่วงค่ำๆแรงๆบรรยากาศดีๆทั้งหน้าเพิ่นพี่ละพี่น้อง หน้าเพิ่น อากาศมันดี เพิ่นก็มานอนอยู่แต่หน้าไปเลยมันเย็นย่ำขึ้นเย็นจนหนาวสั่นแล้ววะ แนวทางวันนี้ชุดสามตัวตัดเล่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแปดเก้าห้าไปตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่แอดตัดออกมาแล้วพี่น้องตัดออกมาแล้วอยู่ที่แปดห้าเก้าห้าแต่ว่าถ้าพี่น้องบ่มักไปตัดเอาเอง รูปแบบแนวทางตัว หน้าสอดแทรกเพิ่มเติมเข้ามาก็คือแปดศูนย์และเก้าศูนย์ครับพี่น้อง โชคดีไม่ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ